เบาจันเพิ่นเอาแนวมาเซอร์ไพรส์พี่น้อง เดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งเนาะว่าสิแม่นหยัง
มาลุ้นกันเลยพี่น้อง อะไรเอ่ยพี่น้อง
ตัวนี้
อ่าอันนี้แหละ
พี่น้องสาวซุกกำลังดีใจว่าโอ้ตอนนี้คนเราได้กระสอบ
เนาะ อ่า แกะเลยบ่แกะเลยบ่ แม่นพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละน้องหลานเนาะนี่บ่
โอ้ สาวซุกได้เป็นตู้เย็น
<laughs> มีมุกเนี่ยพี่น้องเนาะ
ตู้เย็นพี่น้องเอ้ย
ว้า โอ้เตะสะดุดดีใจขนาดเลยพี่น้องบ่คิดว่าสิได้ตู้เย็นอืมเออลุ้นของไทยยังดีเลยเนาะ
โอเคมาแกะเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย
แกะได้เลยเนาะ
แกะให้เบิ่งสดๆเลยเนาะ
อายเพิ่นสิแกะให้เบิ่งเลย
นี่แกะแล้วพี่น้อง
นี่
ครับส้มกันเลยว่าสีอะไรอ่ะ
ต้องยกขึ้นเลยเนาะ
อ่ายก
<laughs> สบายดีกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและทางฝั่งไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สาวบุปผา Channel ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านเด้อจ้า มื้อนี้ก็ถ่ายคลิปยามค่ำอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจะลงคลิปตอนเช้าเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าจะลงคลิปตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะกะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่าน ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวบุปผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction ของช่องของสาวสุขเชโนbeauty เด้อจ้ะพี่น้อง อ่า คลิปนี้เนาะสาวบุปผาจะมาแสดงความยินดีนำสาวสุขเนาะที่เพิ่นได้ของขวัญชิ้นใหญ่มากพี่น้องจากพี่ FC ใจดีฝั่งไทยเนาะอ่าผากมาผ่านอ่าช่องทางของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะซึ่งบ่าวจันก็นำอ่าของมาเซอร์ไพรส์สาวสุขฮอดเฮือนเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ พี่ FC ท่านใดที่เป็น FC สาวสุขอยู่แล้วก็น่าจะฮู้เนาะว่าสาวสุขเพิ่นได้ของฝากอีหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ ดีใจมากๆเลยนะพี่น้องเนาะสาวบุปผาก็ได้เห็นแบบ เพื่อนได้อ่าของขวัญเนาะสาวบุปผาก็แบบดีใจพี่น้องเนาะ ไปหาส้มคลิปแล้วก็มีความดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยเนาะพี่น้องขนาดโมเมนต์ของตัวเองก็ยังแบบว่าตื่นเต้นแทนสาวสุขค่ะพี่น้อง อยากเห็นกันแล้วมันบ่พี่น้องว่ามันคืออีหยังเนาะแต่ก่อนที่ไปหาส้มคลิปของสาวสุกกะฝาก พี่ FC กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวบุปผาในเด้อและสนับสนุนสาวบุปผาด้วยการบอกคำโฆษณาด้วยจ้าขอบคุณค่ะ ต่อไปเอาเป็นว่าเราไปหาส้มคลิป อ่าของสาวสุขเชโนbeauty ผ่านการ reaction พร้อมๆกันเลยนะพี่น้องไปกันเลย
สบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ
สบายดีสาวสุข
เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้สาวสุกลงไปเฮ็ดบุญอยู่วัดเนาะพี่น้อง ขึ้นมาแล้วพอดีบ่าวตาเพิ่นแชตมาบอกเนาะว่าบ่าวจันเพิ่นสิมาแวะหาเด้อบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาหยังมาให้หรือว่ามาเซอร์ไพรส์เนาะบ่าวตาเพิ่นแชตมาบอกเมื่อกี้นี่ สาวสุกก็เลยมานั่งลิ้นอยู่ห่มต้นคอท่าบ่าวจันพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาฮอดตอนใดเนาะลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นบ่าวจันเพิ่นสิมาแวะหาพี่น้อง ก็แต่โดนๆแล้วที่ว่าเพิ่นมากับบ่าวเตียงตอนนั้นเนาะแล้วก็บัดนี้เพิ่นสิมาอีกก็รู้สึกแบบว่าดีใจพี่น้องที่เพิ่นสิมาแวะหาในมื้อนี้เนาะ พี่น้องต้นค้อเฮาห่มเย็นขนาดเลย ใบเขียวเขียวฝนตกมาแล้วก็ เป็นตาแบบนั่งลิ้นยามร้อนหั้นนะคักลมพัดมาแล้วก็เย็นวอยๆได้
คือนาสบุพาเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันบาดบ่าวเตียง <laughs> บาดบ่าวจันเพิ่นมาฮอดเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าบ่าวจันเพิ่นสิมากับไผเนาะ พี่น้องตอนนี้เห็นรถบ่าวจันขี่เข้ามาแล้วนี่ มันขี่เข้ามาแล้วบ่ฮู้ว่า มาจากคนเนาะ
โอ้พอดีเลย
เบาจันเพิ่นเอา
บ้านของที่
แนวมาเซอร์ไพรส์พี่น้อง
บ้าน
เดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งเนาะว่าสิแม่นหยัง
บ้านแค่กระเป๋าพี่น้อง
มาลุ้นกันเลยพี่น้อง
น่ะ
บาท ยังอยู่เนาะ
โดยบาท
งามงามเนาะเป็นทรงแบบ
บาท เพดาน
ทันสมัย ทรงโมเดิร์นพี่น้องไง
โอ้แม่นบ่ที่มาเนาะ
อะไรเอ่ยพี่น้อง
ตัวนี้ นี่โมเมน
ตัวนี้
อ่ะอันนี้แหละ
พี่น้องสาวซุกกำลังดีใจว่าโอ้ตอนนี้คนเราได้กระสอบ
เนาะ อ่ากะ
แก้เลยบ่แก้เลยบ่
แม่นพี่น้องไงอันนี้แหละเนาะ
โอ้
เอานี่บ่
สรุปได้เป็นตู้เย็น
มีมุกอีกพี่น้องเนาะ
แม่นตู้
ของเก่า
ง่ายๆว่าเริ่มเริ่มบ่ดีแล้ว
โดย
โดย
ของเก่ากับประมาณสิบปีแล้ว
อ่ามื้อนี้เพิ่นก็เลย
ว้าวบ่คิดเลย
อ่าจัดมาให้พี่น้องไงแต่ว่าซีซั่นนี่น่าสิอ่าผิดใจอ้ายเพิ่นหน่อยหนึงเนาะ
ฮะ
เพิ่นให้ บ่จันจัดมาให้เป็นสีชมพู
โอ้
แต่ว่ามันเบิดนะฮ้านเนาะ
มันบ่มี
โดยโอ้
มันบ่มี
ลุงกับบ่จันก็เลยเลือกสีนี้ให้บ่รู้ว่าน้อง
ก็
สีหยัง
มักบ่
มาลุ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยปะเนาะ
เนาะนี่ อัน สงสัยอ้ายเพิ่นฮู้ว่าสาวซุกมักสีชมพูเวลาเวลาพี่น้อง
แม่นบ่
เอฟ ซี แบบเพิ่นเซอร์ไพรส์อิหยังอะมักให้เป็นสีชมพู
อ๋อโดย
มันเบิดอยู่ในห้าง
โดย
ก็อ่าขอโทษขออภัยทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อทางพี่เพิ่นหลายๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สีชมพูเนาะพี่น้อง เราสุกสีชมพู
อ่าขัดใจสีหน่อยหนึงเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะเอ้าก็เอาเดี๋ยวว่าจันสิ
สเปรย์สีดเอาเลยนะแม่
โดย
ขึ้นไป
สเปรย์สีชมพูสีดเอาพี่น้องเอ้ย
เอามาให้ก่อน
มาลุ้นนำกันเนาะว่าเป็นสีหยังอันนี้เนาะ
แต่ก็
สีอะไรเอ่ย
ว่าจันก็ คัดสรรเอาสีงามสุดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโดย
โดย
เอามาให้ทางน้องเพิ่น
อิหยังก็เพิ่นอ่านให้เออว่ะ
ไอไอเออเนาะ
ว้าตื่นเต้นขนาดบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ตู้เย็นมื้อนี้
โอ้โดยเอาอันก่อนเฮาสิหามก็ สิเอาไปลงใส่น้องหลานนี่
อัน
เอ่อเฮือนใหม่เลยบ่หรือว่า
โดย
เอาเข้าไว้ในเฮือนใหม่ก่อนเนาะ
เอาเข้าไว้ในเฮือนใหม่เลยก็ได้บ่
เอ้า
หรือว่าจังไดเนาะ
เอาอีหล่ะต้องใส่บ่แม่นบ่
ได้ได้ได้
ได้เนาะ
โดย
เอาหรือว่าเอาขึ้นไปไว้ผมต้นคอก่อนก็ได้
บ่คำมายังตกลงกันบ่ได้ก็ให้เฮาก็ได้เด้อ
เออ
เอาขึ้นไปไว้ผมต้นคอก่อนเนาะ
โดยโดย
เฮือนใหม่ยันยันโจรมาลัก
แม่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่เนาะ
เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ขึ้นเนาะ
เอาเฮือนหลังเขาอ่าลงอีสาน
แน่แต่ว่ามันสิเอาขึ้นบ่ได้มันอันแคบมันสิบ่มีบ่อนวางไงเดี๋ยวเฮาสิเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมาเก็บไว้เงิน
ให้ทางน้องเพิ่นบริหารจัดการเบิ่งก่อนเนาะไปไปอยู่กกข้อพุ่นได้สิพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถามได้อยู่ว่าสองคนเนาะ
ได้
ได้อยู่ดอกเนาะ
เบิ่งเบิ่งหุ่น
เย็นพี่น้อง
หุ่นอ้ายพอดีเป็นตาแพง
นี่หลายคนเลยว่าแบบนี้นะแต่สุดท้ายก็แล่นหนีเลย
โอ้เขาหลงเข้าประตูห้องที่บ้าน
ได้ได้ไป
ประตูประตูนอกเพิ่นจะประตูแบบพรีเมียมขนาด
แบบข้างๆเนาะว่าจังไง
ประตูพรีเมียมขนาดได้
ยังบ่ทันเฮ็ดประตูใหม่แล้วเข้าได้อยู่ไว้
ได้ได้ไปไป
บ่ได้คือลูกเฮิมนะ
โอ้ ตู้เย็นเขาได้แต่ว่าอาลุงเขาบ่ได้ ใจร้ายนะเจ้านะบ่บุญเนาะ
มากันกันกันเองเลยพี่น้องเอ้ย
ทีมงานเบาจัดจับจับเต็มให้ขนาดเลยมือนี้
เอ้ยมาแบบเซอร์ไพรส์
ถามขึ้นนู่น
เนาะ
โดย
เริ่มกันนะหมดลงแล้ว
มันบ่เกี่ยวกับข่อยนั่นนะมันเกี่ยวกับอาจารย์ผู้
เต้สะดุดดีใจขนาดเลยพี่น้องบ่คิดว่าสิได้ตู้เย็น
ดีใจนะ ขนาดสาวบุพาโมเมนต์สุกสาวบุพากันยังดีใจอยู่นะ
เออลุ้นของไทยยังดีเลยเนาะ
แม่
ไฮเออร์ว่าคน
ไฮเออร์
ไฮเออร์ของไทย
ของไฮเออร์อย่างดีพี่น้องเอ้ยเนาะขนาดกับบ่น้อยบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
พอดีเนาะ
อ่าพอดีงามเนาะ
ยกย่อสบายเนี่ย
ปิกนิก
เหนื่อยหอบเลยอันกินน้ำกันเด้อพอจัน
โดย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 เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าสีน้องเพิ่นสีมักเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
หน้าคนจะมีพวกอ่าพวกมะข้อแล้วมะข้อกันตำ
โอ้ยมะโคก็กำลังเป็นนี่
บ่ได้จุดชมวิวเพิ่นมาลงเจ้าเห็นนะบ่
นั่งกินส้มมะโค
เนาะ
ได้ได้ได้บรรยากาศ
อันนี้พี่น้องมะโคกำลังเป็นเหลืองตอนนี้
ขออนุญาตน้ำ
น้ำลายแตกพี่น้องยามก็
น้ำใช่ไหมไอ้
ฮ้อนเนาะผ้าหลังคนพี่น้องเอ้ย
อืมเปรี้ยวค่ะ มันยังบ่ทันได้ซุกปานใดถ้าซุกที่เป็นเจียวมาสวย
ประมาณนั้นว่าลำหน้า
อาจารย์พี่ยังหมูแกะพี่น้องจะว่าอย่างไร
ดื่มน้ำซุปเพิ่นก็อร่อยเหมือนกัน
แกะเลยแกะเลย
เมื่อยเมื่อยอีหลีขนาดถ้าซุกอย่างตามหลังขึ้นมาบ่ได้หามซอ้ายเพิ่นยังเมื่อยเลย
โดยมันฮ้อนเนาะอากาศฮ้อนเลยพี่น้อง
อืมสินค้าไทยยังดีพี่น้อง ทนทานขนาดเลย
อ่ะโอเคมาแกะเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย
แกะได้เลยเนาะ
แกะให้เบิ่งสดๆเลยเนาะ
อายเพิ่นสิแกะให้เบิ่งเลย
นี่แกะแล้วพี่น้อง
อ้าว
นี
มารับ่ชมกันเลยว่าสีอะไรอ่ะ
ต้องยกขึ้นเลยเนาะ
อ่ายกขึ้น ยกขึ้นก็ได้
โอ
แทนแทน้
แทนแทนแทน
ว้าว
เออเป็นตาแพงแท้
เป็น <laughs> นี
อื
พอดี่แบบเป็น
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ม
ตาแพงเลยเนาะ
อ่า
สีดำปนสีอัน
เอองามงามสี
สีขี้
เป็นยังไง
นี้กะ
เถ้า
งามอยู่บ่มักอยู่บ่น้องล่ะ
โดย
อืม
วางกล่องไว้ก่อน
หอยครับซื้อมาเลยค่ะ
มีมีมีชมพูอยู่หน่อยหนึง
<laughs> มีชมพูหน่อยหนึ่งก็มีแฮงแล้ว
เด้อ ถ้ามักบ่หาบ่มักก็ได้ซื้อแก้เมื่อคืนได้เนาะอ่า
โดยโอ้แฮงมากเนาะอ้อไข่ได้อยู่บ่ไข่บ่ได้
อืม เดี๋ยว
เออไข่ได้อยู่
อันนี้ครับ
อ๋อ
เนาะ
โอ
ข้างในมีห้ลายชั้นเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเอาไว้
เอาไข่เป็นอยู่บ่เนาะบาดนี้ <laughs> อ่านี่เด้คักเลย
<laughs> โดย อืม
ป๊าดใหม่เอี่ยมแบบขาวสะอาดเลย
โดย
ถ้าว่าไซส์นี่เฮาสิรักษาให้สะอาดตลอดเลยพี่น้อง
โอ้เพิ่นสัญญาเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าครับมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมารอบหน้า
โดย
มอมแมมบ่ได้เด้อเนาะ
มาจอบเบิ่งเลย
อืมโดย
มาจอบเบิ่งเลยว่าสาวสุขสิรักษาบ่เนาะ
แม่นเอาขอถ่ายรูปก่อนอันให้อันทางอันเจ้าของเพิ่นเบิ่งหน่อยหนึงเนาะ
งามมักแล้วสีนี้ โดย
อ่ะเอา
โอ้
เอาตั้งใจเด้อหนึ่งสองสาม โอเคส่งรูปป่ะ
ดีใจพี่น้อง
โอ้ยังมีกันบูดเนาะ
เอาอีกป่ะเอาอีกลายเนาะกันบูด
ดีใจแทนเพื่อนเนาะ
อ่าหนึ่งสองสาม
เออ
โอเค
โอเค
เอาเอาเลย
อ่างาม
อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังใดมักเนาะส่วนตัวเนาะ
โดยมากมากสีนี้แบบบ่เบื่อเบิ่งบ่เบื่อสีนี้
อืม อืมเข้ากับอ่า
ดำปนนั้น
อ่าบ้านดีเนาะตัวนี้เนาะ
เทา โดยโดย
อ่า
น่าเข้ากันเลย
แต่ว่าผิดใจทางอ้ายเพิ่นน้อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะอ่าถือว่ามามอบจอดถึงจอดถึงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่ากะมอบถึงมือน้องสุกเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกะสำหรับอ่าตู้เย็นอันนี้เนาะอันงามๆนี่พี่น้องเอ้ยกะเป็นของทางพี่ใจดีเนาะทางน้องสุกฮู้ชื่อเสียงเพิ่นอยู่บ่
โดย บ่บ่รู้ชื่ออ้ายเพิ่น
อืมโดยแต่ว่าเพิ่นอยู่เพิ่นเป็นคนไทยเนาะ
โดย โดย
แม่นพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นมอบหมายให้ทางวัดจันทร์ซื้อมาให้พี่น้องเอ้ยหลายมื้อแล้วเนาะกะมื้อนี้มาเลยเด้ออ้ายเด้อเนาะโดย
โดยขอขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อ แล้วก็ขอบคุณบ่าวจันทีมงานบ่าวจันเนาะ
โดย โดย
ที่ลงทุนแบบว่ามาส่งถึงที่เลยหั้นนะ
โดยโอ้สิเปลี่ยนอาชีพอยู่ซิหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นธุระให้
บริการขนส่ง
การขนส่ง
โดย
หน้าคนหน้าคนเจ๊งนะ
โดย
ทีมงานวันจันทร์
ว่าจันเลย
งาม
นี่ตลกไม่เบาเลย
โดย
สีนี้สาวซุกก็มักเด้อสีนี้เนาะ
นะพี่น้อง
โดย
ถ้าว่าได้สีบัวนี่สิเข้ากับสาวซุกแฮงเลยตอนนี้เนาะเสื้อก็มีแค่บัวหน่อยหนึ่งโมงก็สีบัว
บ่โอ้ โอ้ โอ้
ตู้เย็นก็มีหน่อยนึง
โดยตู้เย็นก็มีหน่อยหนึ่ง
อืมนี่ก็น้อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อ
เอ่อ ยังได้อยู่
อ่ะพอดีพอดีเข้ากัน
<laughs> ได้อยู่เนาะมันเบิดพี่น้องไงขอโทษขออภัยเนาะ
ป้าคันแม่ว่าอยู่นี่เพิ่นแฮ่งสิตื่นเต้นเดี๋ยวนี้บ่คิดว่าสิได้ตู้เย็นเนาะน้องน้อย
บ่ โอ้เอาเอาอันเสื่องไว้สะก่อนเด้อสะเด้อเนาะแม่เพิ่นมาจึงเซอร์ไพรส์เพิ่นต่ออีกพี่น้องเอ้ย
โดย แม่เพิ่นสิว่าอ้าวไผเอาตู้เย็นมาตั้งไว้นี่เนาะเพิ่นว่า
อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิตกใจ โดย
อ่ะกะเนาะพี่น้องเนาะอ่าฮอดนี้ว่าจันก็ส่งเรียบร้อยแล้วกะ
โดย
อ่าสิขอตัวลาได้บัดนี้เนาะ
โดย
อ่ามื้อปะเด้อเด้อ
สาวสุกก็ต้องขออวยชัยให้พรให้พี่ เอ ฟ ซีใจดีที่บ่ประสงค์ออกนามและครอบครัวของเพิ่นจงอยู่ดีมีแรงประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานเด้อ
โดย โดย
ที่ซื้อตู้เย็นมาให้ครอบครัวสาวสุกเนาะถือว่าเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่เลยพี่น้องดีอกดีใจหลายในมื้อนี้เนาะขอให้พี่
อื มโดย <laughs>
เอ ฟ ซี เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในเวียกงานเด้อ
โดย สาธุเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับตัวว่าจันเอง
ดีใจหลายพี่น้องมื้อนี้ เว้าเกือบบ่ออก
ก็ดีใจคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะที่ซื้อมาแล้วน้องเพิ่นชื่นชอบพี่น้องเอ้ยมักเนาะอ่าถือว่าตื้นตันใจคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะก็จังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพี่ใจดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะที่มอบหมายให้ว่าจันได้มีอ่าของขวัญสิสุดพิเศษพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้มื้อนี้ของงามๆก็ต้องคู่กับคนงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออโดย มักโดย โดย อันน่ะ <laughs> เออยังมีเงินมาจกให้ค่ายองบ่าวจันเนาะ
<laughs> อ่า เด้อ โอ้เด้อเอาก็ขอให้
สาวสุกก็ขอขอบบุญขอบคุณบ่าวจันและทีมงานหลายๆเด้อเนาะ
โดยโดย
เพิ่นก็หามขึ้นมาส่งถึงที่เลยพี่น้องเมื่อยเติบ <laughs> อืม
แม่น เมื่อยเติบพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อยหลายเติบเด้อหลายอีเด้อเนาะ
ขอให้บ่าวจันและทีมงานเดินทางไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปเด้ออ้ายโดย
<laughs> โดย สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะเอาไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปก่อนเด้อสบายดีเนาะ
สบายดีบ๊า
<laughs> บ๊ายบาย
ย
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องคลิปอ่าที่บ่าวจันเพิ่นได้นำของมาเซอร์ไพรส์สาวสุกเนาะอ่าของของฝากของขวัญจาก พี เอฟ ซี ใจดีฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะสาวภากะบ่ได้เอาเบิดเด้อพี่น้องคลิปเนาะค่ะถ้าว่า พี เอฟ ซี ท่านใดที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับเนาะสามารถดูได้ที่ใต้โพสต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวสาวภาจะไปลิงก์อ่าคลิปของสาวสุกเอาไว้เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็มีความดีอกดีใจเนาะพี่น้องเนาะขนาดอ่าบ่แม่นสาวสุกสาวภายังตื่นเต้นแทนเลยนะพี่น้องแล้วก็ดีใจนำหมู่เนาะที่อ่าได้ของขวัญจาก พี เอฟ ซี ใจดีฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะก็มายินดีนำหมู่อะไรเนาะพี่น้อง มายินดีนำสาวสุกเนาะที่เพิ่นได้ตู้เย็นใหม่เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะสาวภากาสิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้มื้อหน้าพบกันใหม่เด้อจ้ะพี่น้องสบายดี สวัสดีค่ะบ๊ายบาย